สาวสองคนนี้กำลังออกเดินทางไปท่องโลกกว้าง หลังจากที่โลกใบนี้ได้ล่มสลายลงไปแล้ว จนได้ไปเจอกับหุ่นยนต์ตัวนี้ก็เลยชาร์จแบตให้เลย แม้ในตอนแรกเขาจะจำอะไรไม่ได้เลย จนกระทั่งระบบของเขาเริ่มทำงาน อัปโหลดข้อมูลเรียบร้อย ภาพเก่าๆและเรื่องราวในอดีตก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาภายในความทรงจำจนได้รู้ว่าเขาคือมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงร่างกายให้กลายเป็นไซบอร์กเพื่อยื้อชีวิตจะได้ใช้ชีวิตกับลูกสาวและภรรยาได้นานกว่านี้ แต่ในวันนั้นวันที่เขามาเที่ยวกับครอบครัว ก็ได้เกิดเหตุบางอย่างขึ้น จนทำให้ครอบครัวของเขาตายเบิดเลย และนั่นมันทำให้เขาเหลือครึ่งท่อน จนได้มาเจอกับสาวสองคนนี้ ก็เลยพาไประลึกความหลังในจุดที่เกิดเหตุ ถ้ามาไวกว่านี้ได้ก็คงดีสินะ ทุกคนคงเป็นห่วงฉันแย่เลย และพอตกค่ำสองสาวก็ได้ชวนร่วมทางไปด้วยกัน พวกฉันกำลังเดินทางไปทั่วโลกนะก็ดีนะ ฉันชอบเดินทางด้วยสิ แต่ฉันไม่ไปหรอก และในตอนที่ทั้งสองออกเดินทาง เขาก็ได้แต่นั่งมองรูปถ่ายของครอบครัว ก่อนที่แบตของเขาจะหมดลง และร่างของเขาก็ล่วงลงสู่ท้องทะเล ยินดีต้อนรับกลับนะ ต่อจากนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะ อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า ทัวร์หลังวันสิ้นโลก ดูได้ที่คันชีโร่เลยฮะ